และคู่เปิดรายการเป็นมวยร้อยสิบห้าปอนด์ครับฝ่ายแดงเดชสิงห์ ส.สกุลวงศ์พบกับยุทธจักร ส.อัญชลีครับกรรมการบนเวทีกรรมการชาตรีน้อยเจริญและขอกราบเรียนเชิญคุณธราทิพย์ณัฐีศรีครับ ผู้แทนของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยขึ้นมอบมาลัยเป็นกำลังใจนักชกกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะก็มาพบกับรายการศึกเจ้ามวยไทยในวันเสาร์นี้ก็ยังคงมีคู่มวยที่สนุกตื่นเต้นและก็เร้าใจเช่นเคยนะคะ ด้วยความอนุเคราะห์จากหลายๆสปอนเซอร์ที่น่ารักทั้งหลายนะคะแล้วก็คู่มวยต่างๆนะคะถ้า น็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินจะมอบเงินสวัสดิการให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางแอนตาซินก็จ่าย สามหมื่น บาทนะคะ แอนตาซินนั้นยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทด้วย เบนด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้แก่นักมวยคู่เอกคู่ละ สองพัน บาทค่ะ และสำหรับประวัติคู่มวย คู่แรกนี้นะคะก็เป็น คู่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มุมแดงนะคะก็คือเด็ดสิงห์ ส.สกุลวงศ์หรือเด็ดสิงห์เท้าไทยสงฆ์ เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครึ่งค่ะลดไปครึ่งปอนด์ เด็ดสิงห์นั้นเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาชกมวยมาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ครั้งชนะ สามสิบเอ็ด ครั้งแพ้ เจ็ด ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนคิวทองนิ้งหน่องวิดีโอที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีผู้จัดการก็คือคุณพิชัยอินทศรผู้ฝึกสอนคือคุณภักดีสุขสวัสดิ์ค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินยุทธจักร ส.อัญชลีหรือวีรยุทธชัยคำน้ำหนักที่ชั่งมาเช้าหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เป็นชาวจังหวัดเชียงรายชกมวยมาทั้งหมด ห้าสิบห้า ครั้งชนะ สี่สิบเอ็ด ครั้งแพ้ สิบสี่ ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนมะขามอคุณทรที่เวทีมวยสยามปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีผู้จัดการหัวหน้าคณะก็คือคุณอเนกกวางเสงผู้ฝึกสอนคือคุณศรีคูณณราชวัฒน์ค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็มาชม ผู้เปิดรายการในวันนี้ เป็นมวย ร้อยสิบห้าปอนด์ฮะ อ้าวแม่ กรรมการชาตรีถึงกับพุ่งไปเลยครับพุ่งไป กันไว้ ก็อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับ คืนนี้ที่วิลล่าคาเฟ่ก็อาภาพรนครสวรรค์นะฮะ สิบห้า สิบหกนี่คอนเสิร์ตก๊อต จักรพันธ์อาบคอนบุรีอย่าลืมครับ ส่วนบนเวทีกำลังต่อสู้กัน ฝ่ายแดงนี่เดชสิงห์ ส.สกุลวงศ์ครับ มาเช้ามาร้อยสิบห้าปอนด์ครึ่ง ลดไปครึ่งปอนด์ เป็น คน อยู่นู่นนะครับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา อายุอานามตอนนี้สิบเจ็ดปีครับ แล้วไฟสุดท้ายนี่ชกได้ประทับใจ ชนะคะแนนคิวทอง นิ่งหน่องวิดีโอเป็นนักชกจากภาคเหนือ นะครับคือเขาเขาชนะนักชกจากภาคเหนือนะครับ ก็ตามประวัติตามปุ่มหลังเป็นมวย fighter ครับ คือถอยหลังหกล้มอะฮะเดินหน้าลูกเดียว แต่วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่า ปุ่มหลังประวัติเนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่ว่าวันนี้จะ ถอยหลังหรือว่าเดินหน้าคงจะต้องดูกัน บางทีตามประวัติจะเป็นมวย fighter แต่ชกจริงๆเนี่ย ดันมาตั้งรับเป็นบ็อกเซอร์ซะ นะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมบางท่านบอกเอ๊ะมันเป็นยังไง บางทีไม่แน่เหมือนกันไปเจอ fighter ต่อ fighter เนี่ยก็คอยต้องคอยจังหวะบ้าง ส่วนน้ำเงินยุทธจักรสออัญชรี มาเช้ามาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์พอดิบพอดีนะครับ ก็เป็นหนุ่มเมืองเหนือครับอยู่เชียงราย อายุสิบเจ็ดปีเท่ากันล่าสุดนี่ชนะคะแนน มะขามอคุณทรที่เวทีมวยสยาม ก็เป็นมวย fighter อีกนะ fighter เจอ fighter เป็นยังไงต้องดูครับ นักชกฝ่ายน้ำเงินนี่ถนัด ลูกเตะซ้ายแล้วก็เข่าใน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่งครับ
เราเปิดศึกเจ้ามวยไทยด้วยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เราชมภาพมันมันนี่ครับฮุกขวาเล่นเอายุทธจักรเกือบง่วงแล้วครับ นักชกที่ชนะในคู่ที่สามครับ จี เอฟ ดี ตราแปลงสีฟันคู่เครื่องดื่มชูกำลังสดชื่นมีคุณค่าผสมเสริมสกัดและน้ำผึ้งมอบทองคำหนึ่งบาท ชนะน็อกเร็วที่สุดในแต่ละเสาครับคาราเต้สารกำจัดแมลงน็อกเร็วมอบทองคำหนักหนึ่งบาทให้กับผู้ชนะน็อกนะครับ ที่สุดของความท้าทายบนแท่นหมุดดำขอเชิญนักกอล์ฟที่ต้องการพิสูจน์ฝีมือบนแท่นทีหลังสุดได้ที่สนามเนชั่นแนลพาร์ครามอินทราหลัง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันพุธมาเป็นก๊วนห้าท่านราคากรีนฟรีท่านละห้าร้อยบาท เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงหกสิบครับ
ครับท่านผู้ชมมาชมยกที่สองครับ ก็ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงยกที่สอง ยกเมื่อสักครู่นี้เป็นยกแรกฝ่ายแดง เดชสิงห์กำลังเดินหน้าเข้าหาอยู่หันหลังนี่คือยุทธจักรครับ กรรมการชาตรีบอกชก แต่ว่าเดชสิงห์ไม่ชกเตะครับ ยุทธจักรเตะขวาแล้วก็เจอสวนด้วยหมัดขวาครับ ลัดปีกในได้แล้วทางด้านของเดชสิงห์ ตีเข่าซ้ายทีนึง โดนโต้เหมือนกันครับยุทธจักรโต้ซ้ายมา ฟันศอกซ้ายทีหนึ่งโดนฟันศอกขวาต่อโต้ต่อมา ดูครับนั่นนะครับแลกเข่ากันแล้ว เดชสิงห์เนี่ยผิวดำทีเดียวผิวตัดกันเลยครับท่านผู้ชม ร้อยสิบห้าปอนด์ครับวันนี้ รุ่นไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดี รุ่นพิมพ์นิยม เหนื่อยง่ายหายเร็วครับ ชกแป๊บแป๊บเดี๋ยวดีแล้วอ้าวดูโหนกแก้มด้านซ้ายนี่ เลือดไหลออกมาครับเดชสิงห์ไม่ทราบว่าไปโดนศอกยังไง นี่ถ้าแผลแตกเอนเตอร์ซินเขาจ่ายนะครับเข็มละห้าร้อย แล้วก็ศอกกลับเข่าลอยเนี่ยเอาไปครับหมื่นหนึ่ง แต่ก้านคอนี่ก็ได้ไปอีก จระเข้ฟาดหางนี่เอาไปสามหมื่นอ้าว มาชกที่อ้อมน้อยนี่เป็นเศรษฐีย่อยๆนะครับท่านผู้ชม ลำหักลำโค่นพอๆกันครับ เตะซ้ายทีนึงครับ ดูจะเลือดไหลครับทางด้านของเดชสิงห์ ตาซ้ายนะครับไม่ทราบตรงไหนแต่มองเห็นเลือดออกมา ตรงคิ้วซ้ายหรือว่าใต้ตาซ้าย แต่จุดสำคัญนี่เดี๋ยวแพทย์ต้องดู อ้าวโดนเข้าไปเข้าไปหลวมครับ เข้าไปหลวมเลยเข้าลุ่มล่ามนะครับภาษามวยก็บอกลุ่มล่ามไปนิดนึง เลยเจอสวนเข้าในแข้งซ้าย ตีซ้ายทีใต้ตาซ้ายครับ ใต้ตาซ้าย ยังไม่เป็นอะไรยังเป็นแผลเปลออกมาแต่ว่า เรื่องของการห้ามเลือดนี่เขาบอกพี่เลี้ยงไทยนี่เก่ง หมดยกครับ
สองยกผ่านไปครับสำหรับ คู่เปิดรายการศึกเจ้ามวยไทยศอกซ้ายนี่แหละครับ ตีใบหน้าเดชสิงห์ เรียกว่าจะเปิดแผลให้ได้ใต้ตาซ้ายน่ะแตกมาแล้วนะครับ นภาแลนด์เตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนมีโชว์ตลกคาบาเร่กายกรรมคืนละห้ารอบครับนักร้องหนุ่มสาวกว่าสองร้อยชีวิตคืนนี้พบกับบานเย็นรากแก่นยี่สิบหกพฤษภาสุราสมบัติเจริญ ทั้งสองสาขามีโชว์ไม่มีชาร์จครับ ส่วนวิลล่าคาเฟ่ปากซอยสุวิจัยคืนนี้พบกับอาภพรนครสวรรค์สิบห้า สิบหกคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของก๊อตจักรพันธ์อาภรณ์บุรีนะครับสิบเก้าไวยพจน์เพชรสุพรรณยี่สิบยุญาติเยอะและยี่สิบเอ็ดสุเทพวงศ์กำแหงครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชม ยกต่อไปครับคือยกที่สาม มาเริ่มสนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดชสิงห์นี่ใต้ตาซ้ายแตกครับ พี่เลี้ยงก็คัดเลือดแล้วก็สมานแผลครับเรียบร้อยครับ ยังไม่มีเลือดไหลออกมาครับ ยุทธจักร ก็พยายามสาดแข้งซ้ายแข้งขวาแล้วก็ จะสอกไปที่แผลเก่าเอาหมัดขวานั้นย้ำแค้นไปที่ แผลเก่า นะครับให้เลือดไหลให้ได้ โอ้โห เดชสิงห์นั้นเตะขวาครับ ดูครับเบียดใน เบียดในเป็นยังไงนะครับเริ่มแล้ว ยุทธจักรก็ตีเข่าซ้ายเข่าขวาแล้วครับที่ชายโครง ดูยุทธจักรจะสูงกว่านิดหน่อยครับ อ้าวแลกกันคนละทีเสียหลัก เลยโดนทางด้านของยุทธจักรนั้นเตะอัดเข้าไปเลยครับ ตีเข่าขวาไป เดชสิงห์ก็ตี ตีกันมาอ้าวตีเข้าไปเลยครับ ทางด้านของยุทธจักรก็พยายามจะตีเหมือนกันครับอ้าวตีคนละที แลกกันเตะซ้ายด้วย ยุทธจักรเตะซ้ายมา เดชสิงห์ต้องคอยจังหวะครับ อ้าววางขวาต่อยขวา ตีเข่าซ้ายไป ยุทธจักรตีซ้ายตีขวาไปที ทั้งคู่นั้นแลกเข่ากันแล้วแลกใน โดนลัดครับ กรรมการชาตรีน้อยเจริญแยกออกมา ตอนนี้คือเรื่องของการให้คะแนนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ก็มีสุภาพสตรีครับกรรมการหญิงครับ มานั่งให้คะแนนหัดให้คะแนนกันอยู่ข้างเวที ตีเข่าขวาต่อยขวา อ้าวเดินแล้ว ยุทธจักรตีเข่าซ้ายตีได้น้ำได้เนื้อด้วยโอ้ตีซ้ายไปทีหนึ่ง ตีเข่าขวา โดน ทางด้านของนักชกฝ่ายแดงครับ เดชสิงห์ก็ตีซ้าย ตีใช้ได้เหมือนกันครับไม่ใช่เปรียบเสียเปรียบ อ้าวตีคนละทีเดช ยุทธจักรตีซ้ายไปเดชสิงห์ตีขวา เอาซ้ายมา ซ้ายไปเหมือนกันเอาคืนไป เวียงมา แม่สนุกครับท่านผู้ชมครับ เดชสิงห์สอสกุลวงศ์ครับแดง ยุทธจักรสออัญมอัญชรี เตะซ้าย ยุทธจักรนั้นสูงกว่าครับ แต่บาง เดชสิงห์นั้นหนากว่า หมดยกครับ
ผ่านไปครึ่งทางของมวยคู่แรกในศึกเจ้ามวยไทย ยกสามนี่ต่างคนต่างแลกเข่านะครับทางด้านเดชสิงห์พยายามที่จะเข้าไปตี เต็มๆแต่ว่าก็โดนยุทธจักรโต้ตลอดเหมือนกัน ขอเชิญศิษย์เก่าวิทยาลัยครูนครปฐมเดิมหรือว่าสถาบันราชภัฏนครปฐมปัจจุบันนี้นะครับปกสต้นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดรุ่นกศสิบหกครับรุ่นเดียวกับคุณตุ้มพัชรีคงนุชนะครับ พบปะสังสรรค์กันที่โรงแรมริเวอร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมวันที่สามมิถุนายนเวลาเที่ยงตรงพบกันนะครับ ในเสมอเหมพงพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยพนิการบางนาขอเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นร่วมฉลองในวาระครบสามสิบปีของวิทยาลัยในวันเสาร์ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปที่บริเวณวิทยาลัยพนิการบางนาครับ
ชมยกที่สี่ต่อครับท่านผู้ชมครับ นักชกฝ่ายแดงเดชสิงห์ ส.สกุลวงศ์ครับน้ำเงินยุทธจักรส.อัญชลีครับ เดชสิงห์คอยแล้วครับ มาคอยจังหวะครับ ตามภูมิหลังประวัตินั้นทั้งคู่นั้นเป็นมวยไฟเตอร์ครับ วางขวาไปต่อยขวา ถีบซ้ายยำได้อีก ยุทธจักรเตะซ้าย วางขวาแล้วก็ต่อยขวาเตะซ้ายทางด้านของ นักชกฝ่ายแดงครับ เดชสิงห์ครับ แลกเข่ากันแล้วดูครับเข่าใครเข้า ตีได้น้ำได้เหนือกว่ากัน ต่อย เดชสิงห์จับได้แล้วเตะซ้ายไป ถีบซ้ายยำได้อีก หักมาครับตีเข่าซ้ายอ้าวแลกคนละที โอ้โห ยุทธจักรนั้นเดิน ยกเท้าซ้ายเท้าขวาเลยครับเข่าที่ท้องตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง โอ้ยโดนโตตีโต้มาครับ เดชสิงห์นั้นตีเข่าเนื้อเนื้อครับ ตีแรงครับเข้าเนื้อเนื้อนะครับนะครับสองดอกแล้ว โอ้โห ตับไตไส้พุงไม่รู้เป็นยังไงบ้าง เตะขวาไม่โดนอีกมาหาลุ่มล่ามเข้าหลวมไปหน่อย แต่ว่ายุทธจักรโต้มาก็ไม่โดนเหมือนกัน เตะซ้ายไป การออกอาวุธต้องดูครับรุนแรงไหมเข้าหรือไม่เข้า กรรมการชาตรีก็ฟันมือแล้วครับให้ชก เตะซ้ายไปเตะขวาไป เตะซ้ายไม่โดนอ้าวขวาไปโอ้โห โดนเข่าดอกนี้เข้าไปนี่ โดนแรกโดนเข่าไปแล้ว เดชปราการโอ้ยตอนนี้ โดนขวาเข้าไป เดชสิงห์ มาวนออกมาครับเจนมวยชอบชอบใจกันใหญ่ ยุทธจักรนั้น ยังไม่ทำอะไรครับอ้าวโดนซ้ายคนละดอก ไม่โดนเตะขวาไปอ้าวโดนเข่าไปแล้ว ยุทธจักรโดนเข่าไปครับ กรรมการชาตรีแยกออกมา เดชสิงห์ดูจะได้น้ำได้เนื้อนิดหน่อยครับยกนี้ ความรุนแรง ยุทธจักรเตะซ้ายเดชสิงห์โอ้โห โยนเข่าซ้ายดอกนั้นเข้าไปนี่อ้าวตีเข่าซ้ายทีหนึ่งหมดยกครับ เดี๋ยวเจอกันยกห่อไปแม่ไม่ยอมหยุดไง
ก่อนจะชมยกสุดท้ายครับ ยกสี่ก็บรรเลงเพลงข่าวเหมือนเดิม ทางด้านของมุมเงินยุทธจักรพยายามเดินเข้าประกบ จะถูกเดชสิงห์ดักด้วยข่าวงามๆครับ ศึกเจ้าเมือง สิบห้า พฤษภาคมชมอนุวัฒน์แก้วสำริดพบกุมารทองปอปลื้มกมลครับ ศึกเพชรยินดี สิบหก พฤษภาคมที่ลุมพินีครับดอกไม้ไฟต่อสิทธิ์ใหญ่พบศรีสมเด็จลูกเจ้าพ่อเหมศักดิ์และขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูเซลจำกัดครับปุ๋ยตรามาบินปุ๋ยพลังมาทิฟฟี่แผงสีเขียวลอสโซ่ เครื่องดื่มกระทิงแดงสปอนเซอร์เบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกครับดื่มจุดสามห้าเจ็ดแน่นอน น้ำมันหล่อลื่น พี ที ที ดี Dynamic Semi Synthetic ทุกหยดแรงเต็มพลังยาสีฟันสะอาดครับ เครื่องดื่มแปรงสีฟันคู่ยาหม่องตราลิงคาต้นโลทูทีกรัมม็อกโซนปุ๋ยแห่งชาติเซลยูที เนกกาแฟแคนยาทำใจและปั๊มน้ำมันเจ็ตแอนทิฟฟี่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับยกสุดท้ายครับ ก็ จะได้รู้ครับว่าเซียนจะไปรูไปไปอยู่รูแล้วก็หมูจะไปอยู่ตึกหรือเปล่าครับต้องดูครับยกนี้ มาดูสิครับมายุทธจักรพยายามจะไล่บี้ครับ มาเดชสิงห์ก็ทำดีครับปลายยกที่แล้วเนี่ยโอ้โห เข่าเข้าเนื้อเนื้อยกนี้เป็นยังไง ตีเข่าแล้ว ตีมาแล้วอ้าวเดชสิงห์โต้ได้ไหม ตีแล้ว ตีเล่นเข้าไปแล้ว ดูครับ ตีเข่าซ้ายทีตีเข่าขวา เดชสิงห์ยังไม่ตอบโต้อะไรครับตีเข่าซ้ายไปหน้านะครับได้ ดูครับเข้าแล้วเข้าเนื้อหรือเปล่าเข้าเนื้อเนื้อไหม เข้าเนื้อเลย พาเข้าเชือกตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้าย อ้าวดูใครดียกนี้ อ้าวเตะมาจับเตะตามน้องลงไป ยุทธจักรพยายาม ปั๊มตีปั๊มจี้ ตีเข่าซ้ายไปตีเข่าขวาด้วยอ้าวดูเดชสิงห์ ตีเข่าขวาไป ตีเข่าซ้ายมาตีเข่าขวาไปโต้กัน ครับแลกกันคนละทีตีซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ยุทธจักรตีเหมือนกันเดชสิงห์ก็ถีบ ดูครับ พระตีเข่าขวา เดชสิงห์ไม่เข้าครับไม่เข้าแล้ว ไม่เข้านะจะผ่านหรือเปล่าครับ ผ่านไม่ผ่านนี่ต้องดูครับ เพราะว่า เดินซ้ายเตะขวาอีกทีหนึ่ง ตีเข่าซ้าย ตอนนี้ในสนามนี่อื้ออึงไปหมดครับเจียวเจ้ากันไปใหญ่เลย ตีเข่าซ้ายทีหนึ่งเดชสิงห์ ถ้าจากก็ตีทั้งซ้ายทั้งขวาครับ รู้จักเตะซ้ายอ้าวได้ดอกนี้อีก ตีซ้ายตีซ้ายที่โดนโต้เหมือนกันครับ เตะซ้ายสองดอกครับโอ้โห เดชสิงห์จะรับลูกเดียวหรือไงเตะเหมือนกัน หมดยกครับ เดี๋ยวได้ทราบแล้วครับท่านผู้ชมครับ กรรมการ ชาตรีรับใบให้คะแนนสนธยา แล้วก็ ครับ ก็เป็นอันว่านักชก ฝ่ายแดงครับเดชสิงห์ ส.สกุลวงศ์ครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนยุทธจักร ส.อัญชลีครับเดี๋ยวชมคู่ที่สองต่อครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี